โอเคนะครับ หลังจากที่เราเลือกซื้อไส้มาแล้วนะครับ เราก็จะนำมาล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ล้างให้สะอาดก่อนเบื้องต้นนะครับ วิธีการเลือกไส้นะครับ ก็ดูที่มันสีออกชมพูชมพูนิดนึงนะฮะ นะครับ อย่าให้มีกลิ่นตุนะครับ อย่าให้มีกลิ่นตุนะครับ เวลาเราเลือกนะฮะ เลือกที่มันสดใหม่นิดนึงนะครับ หลังจากที่เรานำมาล้างน้ำสะอาดแล้วนะฮะ ผมก็จะล้างด้วยเกลืออีกหนึ่งรอบนะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ นะครับ โอเค ขยำ ขยำให้เข้ากันนะครับ ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ย เขาก็จะดับกลิ่นคาว แล้วก็ดับกลิ่นตุได้นะครับ ขยำไว้สักพักนะครับ แล้วเราก็มาล้างน้ำเปล่าทิ้งนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงวิธีการต้มไส้กันนะครับ หลังจากที่เราตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็นำไส้นะครับ ต้มลงไปเลยนะฮะ ต้องให้น้ำให้ท่วมนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ อย่าให้เค็มมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปหมักอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วก็ให้ใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน <coughs> ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้หาย แป๊บนึงนะครับ ตะไคร้หมด โอเค เดี๋ยวเราไป ไปตัดตะไคร้กันนะครับ อ่า ตะไคร้นี่เราก็ปลูกไว้เองนะครับ อ่า เนื่องจากว่าเรามีผักสวนครัวย่อมๆนะครับ แล้วก็ปลูกไปทานเองนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ไปซื้อพร้อมเครื่องต้มยำนี่ก็มัดละสิบบาทแล้วฮะ เดี๋ยวนี้ อันนี้มะนาวนะครับ นี่มะนาว มะนาวยังไม่ออกลูกเลยฮะ นี่นะครับ ตะไคร้ ผมก็ปลูกใส่กระถางไว้ แล้วก็ปลูกไว้หนึ่งกอนะครับ มีกะเพราด้วย นี่นะฮะ กะเพรา แล้วก็มีชะอมนะครับ ผักชี ขึ้นช่าย คะน้า แล้วนู่นอะไร ไม่แน่ใจ มีต้นทุเรียนหรือว่าจะลง แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ต้นพริกนะครับ กำลังติดดอกนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวน โอเค เดี๋ยวเรามาตัดตะไคร้ เพื่อที่เราจะไปต้มไส้กันนะครับ เราก็เลือก การเลือกโคนใหญ่ๆนะครับ เราตัดให้ถึงโคนเลยนะครับ ตัดให้ถึงโคน เพราะว่าโคนเนี่ยมันจะมี มันจะมีสารที่ทำให้มันหอม โคนมันจะสีม่วงๆนะครับ ตัดมาแล้วหนึ่ง หนึ่งก้านนะครับ นี่ครับตะไคร้สดๆนะฮะ นี่ครับพอเราตัดเราใช้หนึ่งก้านก็พอครับ โอเคหลังหลังจากที่เราได้ตะไคร้มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ทำความสะอาดล้างโคลนล้างดินออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาทุบ บุบๆนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้มันดับคาวของไส้นะครับ แล้วก็เราจะต้มทิ้งไว้ สามสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูความเปื่อยของเขานะครับ คืออย่าให้เปื่อยจนเละนะครับ ให้เปื่อยแบบพอดีพอดี เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปย่างไฟอีกนะครับ เราก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ ส้อมจิ้มดูนะครับ ว่ามันเปื่อยไปแล้วหรือยังนะครับ อย่าให้เปื่อยมากนะครับ ให้มันพอนุ่มๆนะฮะ ปิดฝาไว้ สามสิบ นาทีครับ ครับ หลังจากที่ผมใส่ตะไคร้ลงไปแล้วนะครับ ผมจะใช้เวลาต้มประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ โดยใช้ไฟกลางนะครับ ให้น้ำท่วมไส้เลยนะฮะ อย่าให้เปื่อยจนเกินไปนะครับ นะฮะ อย่าให้เปื่อยจนเกินไป เพราะว่าถ้ามันเปื่อยมากเนี่ย แล้วเวลาเรานำไปหมักแล้วนำไปย่างเนี่ย คือมันก็จะเละนะครับ มันก็จะไม่เป็นชิ้นนะครับ ต้มไว้ สี่สิบห้า นาทีใช้ไฟกลางนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราต้มไส้มาแล้วประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ก็เราก็รอทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่ามันจะมี เขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าลาวลาวมันอะ ที่มันเป็นมันๆก้อนๆเนี่ยฮะ เราตัดทิ้งนะครับ ผมไม่เอานะฮะ ตัดทิ้ง แต่บางท่านก็ก็เอาไปปิ้งกินได้นะครับ นี่ครับ ผมจะตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ส่วนนี้มันก็จะมันเกินไปนะครับ ผมก็จะตัดทิ้งนะฮะ นี่ครับ บางท่านก็ชอบกินนะครับ แล้วก็บางท่านก็ไปปิ้งกินได้นะครับ หลังจากที่เราตัด ในส่วนของที่มันเป็นมันก้อนๆออกหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะเหลือแต่ตัวไส้นะครับ ทีนี้เราก็นำส้อมนะครับ เอามาทิ่ม นะครับ ทิ่มเลยครับ ทิ่มให้ทั่วนะครับ เพื่อที่เวลาเราหมักเนี่ย เครื่องเทศต่างๆ แล้วก็น้ำที่เราหมักเนี่ย มันจะซึมเข้าไปในตัวไส้นะครับ ทิ่มจนทั่วแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มปรุงนะฮะ ส่วนเครื่องปรุงที่เรามีก็คือนะครับ เมล็ดผักชีนะครับ กระเทียม แล้วก็พริกไทยเม็ด นะครับ ผงคนอ ซอสภูเขานะครับ แล้วก็ น้ำมันหอย นะครับ เราจะใส่น้ำมันหอยไปก่อนนะครับ น้ำมันหอยก็ใส่พอประมาณนะครับ ถ้าผมกะดูก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใส่ตัวนี้ผมใช้เป็นไซรัปแอปเปิล นะครับ ผมว่ามัน มันมันหวานแล้วมันก็หอมแบบหอมเปลือกไม้ หอมหอมเปลือกเมเปิลนะครับ ใส่ลงไปนิดหน่อย ผมใช้ไอ้เจ้าตัวไซรัปนี้แทนน้ำตาลปี๊บนะครับ ส่วนท่านใดครัวไหนที่ไม่มีก็ใช้น้ำตาลปี๊บได้เลยครับ ก็กะ ตามความชอบความหวานได้เลยนะครับ แล้วก็จะใส่ ซอสปรุงรสนะครับ ซอสแม็กกี้นะครับ โอเค นิดหน่อยนะครับ ตามด้วยผงคนอร์นิดหน่อยนะครับ โรยลงไป โอเคนะครับ